ทำสวนต่อจาก เมื่อวันก่อนนั้นนะคะ ทุกคนนี่แปลงเก่าของเราก็เดี๋ยวมาเอา เศษหญ้าคลุมแปลงนะคะ มาเก็บเศษหญ้าแห้งบริเวณหน้าบ้านค่ะทุกคนเอาไปใส่ในแปลงผักของเรานะคะ
เราใช้ฟางแห้งนะคะ ใช้หญ้าแห้งที่ถางแล้วนะคะ แห้งบ้างไม่แห้งบ้างนะ เป็นแบบว่ากำลังจะแห้งก็ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็คลุมทับ เดี๋ยวเราไปเอามาเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่ายังไม่พอ เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยนึงค่ะ อีกอุ้มหนึ่งนะ ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้ว นี่ เดี๋ยวไปเอา ดินหมักมาคลุมค่ะ ก็ใช้ได้ ก็จะเอาใบแมงลัก ต้นแมงลักนะคะ มาปลูกตรงนี้นะ นี่เลย สวนที่เราไม่ได้มีเงินลงทุนไปซื้อแกลบดิบแกลบดำ เราก็ใช้เป็นวัสดุธรรมชาติที่เรามีรอบบ้านนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้แหละ มีแต่หญ้าที่ขึ้นรกก็ใช้หญ้าที่ขึ้นรกนี่แหละค่ะ เป็นประโยชน์ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเขายุ่ย เดี๋ยวเขาสลายตัวเขาย่อยสลายเขาก็เป็นเหมือนกัน นี่ เป็นผุยเป็นผง เป็นเนื้อเดียวกับดินเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ แบบนี้ เป็นการทำความสะอาดบ้านไปในตัวนะคะ เนี่ย ส่วนของเราก็ใช้หญ้าแห้งทั้งนั้นเลย ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าได้โชคดีที่ว่ามีฝักฉำฉาอยู่ใต้ร่ม แล้วก็มีเศษ จากขี้เถ้าเตาเผาถ่านนะคะ ได้มาเป็นปุ๋ย เนี่ย ทับถมกันไปแบบนี้ค่ะ เราก็ไปตักมาจากใต้ต้นฉำฉา แล้วเราก็มาใช้ได้เลยนะคะ ไม่ได้หมักอะไร เพราะว่าเขาหมักของเขาแล้ว เนี่ย ผักก็งามดีไม่มีผลอะไรนะคะ
ปลาในสระหลังบ้านของเราเป็นปลาของอานะคะทุกคน ก็เอาอาหารมาให้ตรงนี้ เราก็สามารถกินปลาได้เวลาเราไม่มีอาหารกินนะคะ มาหาเศษดินเศษใบไม้ไปคลุมนะคะทุกคนนี่ ง่ายๆเลยถากถางเอาตรงไหนก็ได้เลย
เศษหญ้าดีๆ นี่เลยจ้า ยังขูดได้อีกเยอะนะคะทุกคนเนี่ย ทั้งนั้นจริงๆ นี่ เดี๋ยวมาขูดอีกทุกคนเยอะมาก
ได้ดินมาก็เอามาเทลงแปลงเลยนะคะ ใช้ได้เลยนะ ของเราไม่ได้หมักปุ๋ยต่อนะคะ มีการเทผิดตำแหน่งเล็กน้อยค่ะทุกคนก็เลยต้องโกยดินขึ้นมานะคะ
รอให้เศษหญ้าเขายุบตัวเดี๋ยวเขาก็
เสียเวลาไปอีกหน่อยนึง
ยุบแวบลงไป
เกลี่ยให้ดินเขาลงมารอบแปลงนะคะ แล้วก็ไม่พอไปเอาอีกรอบนึงค่ะ
โอเคไปเอาอีกหนึ่งรถนะคะ นี่เลยค่ะ 1 รถก็ได้ครึ่งแปลงนะคะ ประมาณครึ่งแปลงเนาะ เดี๋ยวเอามาอีกก็มาทับถมตรงนี้
ทางเดินเข้าสวนก็เดินแสนลำบากนะคะทุกคนเราก็เลยมาหาหินค่ะ เอาหินคลุกนี้ไปโรยบนทางเดินก่อนนะคะ จะได้เดินสะดวกสะดวก หินคลุกแต่ละอย่างก็คือซื้อมาเดือนละอย่างนะคะทุกคนสะสมไว้ทีละหน่อย เวลาว่างก็มาทำค่ะ ไม่ได้ซื้อครั้งเดียวนะคะ ไม่มีงบค่ะ ตอนนี้ก็เข้ากะดึกแล้วค่ะ ช่วงเช้าพอทำงานได้ก็ทำค่ะ ก็เหลือเวลาก็เอาไว้นอน เสร็จแล้วก็ไปทำงาน เช้ามาก็จะมาทำแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเวลาว่างอยู่ พอได้ทำสวนอยู่นะคะทุกคน สวนก็จะได้ไปต่อเรื่อยๆนะคะ ช่วงระหว่างทำแปลงก็เพาะผักไว้ด้วยค่ะทุกคน หยอดเมล็ดลงกระถางบ้าง ลงแปลงไว้บ้างนะคะ เวลาเขาเกิดก็จะเอามาลงแปลงอีกทีหนึ่งค่ะ เลือกที่จะมาทางสวนแล้วก็จะต้องลุยให้เต็มที่ค่ะทุกคน ไม่ยากเกินเรานะคะ ใช้ปุ๋ยหมัก ใช้ปุ๋ยน้ำหมัก แล้วก็อาศัยความอดทนเยอะๆ ขยันเยอะๆ เดี๋ยวก็มีสวนเป็นของตัวเองค่ะทุกคน เทดินให้แม่ได้เดินเก็บมะระง่ายๆนะคะ อันนี้รอบ2 สงสัยจะได้เทประมาณ3รอบ ทำสวนเสร็จเมื่อไหร่ก็จะได้อยู่บ้านค่ะทุกคน ปลูกผักอยู่บ้านเอาไปขายที่ทำงาน แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ชีวิตก็มีแค่นี้ อยากเป็นนายของตัวเองต้องรีบทำค่ะ ดีกว่าให้เราแก่ตัวลงไปกว่านี้ ทำตอนนี้แหละ เป็นวัยรุ่น พอได้มีเรี่ยวแรงแข็งขัน พอได้ทำได้ แก่ตัวไปกว่านี้ยกจอบไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน อยากจะมีสวนผัก ก็ไม่มีคนช่วยปลูกแล้วตอนนั้น เสร็จสักทีกับรอบ3สำหรับทางเดินนะคะทุกคน โอ้ เห็นอยู่นาน ก็จะได้ไปหาดินมาทำสวนต่อนะคะ ทำทางเข้าไปก่อนนะรอบนี้ จริงๆเราวางแผนว่าจะมาปลูกผักนานแล้วค่ะ แต่ว่าแม่เราห่วง กลัวว่าเราจะทำไม่ไหว กลัวเราจะทำไม่ได้ แต่เราไม่กลัวเลยค่ะทุกคน เราจะขยันทำทุกวัน เพราะว่าเป็นที่นาที่แปลงบ้านของพ่อกับแม่ที่ซื้อไว้นะคะ ว่าจะต่อเติมขยาย ทำให้เป็นสวนสีเขียวขึ้นมาค่ะ จะไม่ทิ้งให้โล่งว่างเปล่านะคะ ก็ไม่ได้มีที่ทางกับเขา มีแค่พื้นที่บ้านตรงนี้ ก็จะปลูกผักตรงนี้ค่ะ ให้เยอะๆเลย ขยันทำทุกวันเดี๋ยวก็ได้เองเนาะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองทุกวัน ดูสวนของคนอื่นเราก็อยากมีสวนของเราบ้าง นี่ขนาดเริ่มต้นแค่เพียงเล็กน้อยเรายังมีความสุขกับการทำสวนเลย เชื่อว่าถ้าเรามีสวนผักเยอะๆเต็มที่ตรงนี้ เราว่าเรามีความสุขแน่นอน มีกับข้าวกินทุกวัน ซื้อแต่หมูเห็ดเป็ดไก่ก็พอค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทางเดินน้อยๆของเรา
ไปค่ะ ไปทำสวนกันต่อนะ ไปหาดินกันต่อจ้า รอบสุดท้ายนี้ก็จะเสร็จเสียทีจะได้ปลูกผักสักทีนะคะ เกลี่ยดินให้เรียบเสมอกันทั้งแปลง โกยดินจากข้างล่างขึ้นข้างบน ให้ไม่ล้นแปลงนะคะ ไปหาต้นไม้มาปลูกค่ะ วันนี้ได้แมงลักมานะคะ เหลือแมงลักอีก3ต้น แล้วก็โหระพา1ต้นค่ะ
ว่าแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยปลูกได้เลยนะ
ขุดหลุมปลูกเลยค่ะ เราอาศัย เวลาเรารดน้ำทุกวันก็จะเป็นการหมักดินไปในตัวนะคะ เราปลูกเลยค่ะ เพราะว่าอะไรตัวนี้
หลุมเท่าขนาดแปลง
แมงลักของเราเนี่ยเขามีรากแล้วเราปลูกใส่กระถางเขาโตแล้ว
ไม่เท่าขนาด
เพราะฉะนั้นเราแค่
หลุม เท่าขนาด
ย้ายลงดินไปเฉยๆค่ะ
ของอันนี้นะคะ
ทำให้ผักโตไวด้วย
หลุมเขานะ
อย่างไรก็โตค่ะ เพราะว่ามีรากของเขาตัวแล้ว
เรียบร้อยค่ะสวนน้อยๆของวันนี้
ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ